เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
วันนี้นะคะวิทยากรจากทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะก็จะพูดคุยกับอาจารย์อัศวินขวัญพรหมกรรมการฝ่ายฝึกอบรมและสัมมนาจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณรณาคุณปิยดาครับ
ค่ะก็วันนี้เสาร์อาทิตย์ไม่ได้พูดคุยกันสองวันหลายคนก็เลยฝากคำถามไว้เยอะ
สองวันครับ
ค่ะ
เลยค่ะอาจารย์คะ
หลายคำถามมากๆเลยนะคะ
ได้ครับยิน ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ อ่ามีคำถามที่เข้ามานะคะคุณทศพลนี่กำลังไล่เลียงเข้ามาแต่ว่าขอไปที่คำถามของคุณเกษรก่อนละกันนะคะคุณเกษรถามว่า
ค่ะ
เอ่อคุณแม่นะคะเช่าห้องมาเจ็ดปีค่ะจ่ายค่าเช่าตรงตามกำหนดทุกครั้งเลยแต่
ครับ
แต่มีปัญหาส่วนตัวกับเจ้าของห้อง
อืม
นะคะแล้วทีนี้เจ้าของก็บอกว่าย้ายออกไปเลยนะคุณแม่ก็เลยถามว่าอ้าวฉันก็ไม่ได้ผิดค่าเช่านะคะแล้วฉันผิดเรื่องอะไรเจ้าของห้องตอบว่านะก็ผิดในข้อหาที่ไม่ชอบหน้า
ครับ
อืม
อะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้คุณเกษรบอกจะทำยังไงดีเราจะเรียกค่าเสียหายจากผู้ให้เช่าได้หรือเปล่าคะ
เอ่อตอนนี้เราก็เช่าอยู่แล้วก็อยู่ไป อยู่ไปตามสัญญาเช่านะครับ
ค่ะ
อ่าไอ้เรื่องการไม่ชอบขี้หน้าอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มันไม่เกี่ยวกับสัญญาอะไรครับ
อืมค่ะ
นะครับ อ่านอกจากว่าถ้าสมมติเราค้างค่าเช่าผู้เช่าต้องบอกกล่าวก่อนนะว่าให้ชำระค่าเช่า ถ้าไม่ชำระค่าเช่าเนี่ยนะฮะเขาจะให้ออกไปก็ได้นะครับ ใช่
ค่ะ
เมื่อไม่ชำระค่าเช่าเขาสามารถบอกกล่าวให้ชำระค่าเช่า ถ้าไม่ชำระค่าเช่าอีกเขาสามารถดำเนินการที่จะให้ออกไปได้นะครับ
อืมค่ะ นะคะแล้วแล้วกรณีไม่แน่ใจว่าสัญญาที่ที่คุณเกษรหมายถึงว่าสัญญาเช่าระบุไว้ว่ายังไงในเรื่องของการเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เอ่อทีนี้ถ้าถ้าเขามาบอกว่ายังไงก็จะต้องออกอย่างเงี้ยนะอาจารย์ยังไง
ต้องดูรายละเอียดอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องย้ายออกเนี่ยสิ้นเดือนนี้ออกเลยแบบเนี้ยค่ะ เราจะทำตัวยังไงดีคะเราจะต้องทำยังไงดีคะ
มันมัน มัน มันไม่ได้นะครับเพราะสัญญาณยังอยู่นะครับ
ค่ะ
เราไปจะขับไล่ก็ไม่ได้นะครับ
อืม
แล้วเกิดเข้าไปขนย้ายเข้าของมันจะเจอข้อหาบุกรุกก็ได้นะครับแต่อย่าไป
อ๋อเหรอคะ
อืม
ทำนะ
ค่ะ
ครับ คือไปรบกวนสิทธิที่เขาครอบครองอยู่ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่จะอยู่โดยที่มีเรื่องมีราวกันก็อาจจะลำบากใจสัก
อืม
ครับก็
นิดนึง
ก็นั่นน่ะ
อยู่
นะคะ
สิคะ
อยู่ด้วยกันก็ก็ปรับตัวด้วยหน่อยนะครับไอ้ไหนไม่ ไม่ดีไม่งามอะไรต่างๆเราก็คุยกันได้นะครับตรงนี้นะครับ
อ่า
ค่ะอืม
อย่าอย่าใช้อารมณ์กันนะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณเกษรละกันนะคะ มีอีกหนึ่งคำถามจากคุณทศพลค่ะนะที่ไล่เรียงคำถามกันมาเมื่อสักครู่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วคุณทศพลก็บอกว่าฝากถามนะแทนคนรู้จักสักนิดหนึ่งอยากจะทราบว่ากรณีที่ถูกตำรวจค่ะจับกุมยาเสพติดประเภทยาไอซ์
ครับ
น้ำหนักนี่บอกว่า
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กรัมค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาว่าครอบครองไว้จำหน่ายก็เลยถามว่าเอ๊ะมีโทษจำคุกกี่ปีคะอาจารย์คะ
เอ่ออันนี้มันโทษตามที่อัตราโทษหนักเบาว่าเรามีการเสพอะไร ศูนย์จุดห้า หรืออะไรเนี่ยรู้สึกจะไอ้ตรงเนี้ยอ่า ทางศาลก็จะ ดูว่าเพื่อ เพื่อเสพหรือเพื่อจำหน่ายนะครับถ้ามันเกิน
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า หรืออะไรผมผมจำไม่ได้แน่นอนตรงนี้นะครับต้องต้องไปดูอัตราของเขาดูดูถึงเน็ตดูดูถึงปริมาณนะครับ
อ่าถ้า ค่ะ ค่ะ
ว่าจำคุกเท่าไหร่มันดูถึงว่าเราเคยถูก ถูกจำคุกมาก่อนหรือไม่หรืออะไรต่างๆนะครับ
มีประวัติหรือเปล่า
อ่ามีประวัติไหมเคยเป็นเป็นผู้ค้าไหมหรือผู้เสพ
ค่ะ
ถ้าผู้เสพอาจจะไปบำบัดหรืออะไรต่างๆนะครับต้องดูก่อนโทษมันจะหนักเบาต่างกันแต่ว่า
ค่ะ อืม
ไม่ไม่แน่ใจว่าศาลจะลงโทษเท่าไหร่ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลด้วยนะครับบางครั้งอัตราโทษ
อื ม
ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าปีหรือว่า
ค่ะ
โทษเนี่ยไม่อย่างสูงไม่ปีเนี่ยท่านจะลงระหว่างห้ากับสิบได้นะครับ
อ๋ออาจจะอยู่ในช่วงระหว่างห้าปีหรือว่าสิบปี
ค่ะ
ครับ
นะอันนี้ก็
แต่เมื่อถ้าถ้ากระทำความผิดจริงก็รับนะโทษมันจะได้เบาลงนะเหลือครึ่งหนึ่งในต่างนะครับ
ค่ะ อืมค่ะนะ
นะ
อืม
คะก็อันนี้ก็
คือทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะแล้วถ้าที่ถ้า
อยู่ที่ดุลพินิจของศาลด้วย
อ่า ถ้ายังทำผิดก็ไม่ต้องไปทำนะอย่าอย่าคิดไปทำเลยมันโทษมันสูงนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะหมด
อืม
มันไม่ดีนะเป็นภัยต่อสังคมด้วยนะฮะ
อนาคตกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วก็ต่อที่คำถามของคุณทองปานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินค่ะอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้ไปยืมเงินคนรู้จักมา โอ้จำนวน ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็นำสร้อยคอทองคำเนี่ยไปให้เพื่อนถือไว้นะ
ครับ
แล้วก็เขียนใส่กระดาษด้วยลายมือบอกว่าถ้ามีเงินมาชำระครบนะ ก็จะสามารถนำทองคำเนี่ยกลับไปได้นะคะ ถ้านำเงิน ห้าหมื่น
ครับ
มาชำระครบเนี่ยนะคะ ก็จะให้ทองคืนไป จากนั้นคุณทองปานกับเจ้าหนี้นะคะ ก็คือคนรู้จักคนเนี้ยก็เขียนชื่อลงไป เหมือนเป็นหนังสือที่ทำกันเองตาม คือเหมือนเราเขียนกันเองอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีแบบฟอร์มหรืออะไรของหนังสือกู้ยืมนะคะ
ครับ
ต่อมาคุณทองปานก็นำเงิน ห้าหมื่น เนี่ยไปไปชำระคืนให้ครบถ้วน แต่ปรากฏว่าเจ้าหนี้ท่านนี้เขาไม่ยอมคืนทองคำให้ค่ะอาจารย์ แบบนี้เราจะดำเนินการยังไงได้บ้างคะ
ครับ อ่ามีหลักฐานอยู่นะครับ เป็นการกู้และมีหลักประกันอยู่ไม่จำเป็นต้องว่ามีเป็นเอ่อเป็นแบบฟอร์มหรืออะไรต่างๆหรือเป็นหนังสือสัญญากู้ทั่วไปมันก็เองก็ได้มีลายมือชื่อผู้กู้ผู้ให้กู้ก็ถือว่าสมบูรณ์เขาเรียกเป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อมีหลักฐานแล้วนะครับไอ้หลักประกันในการกู้ยืมก็เขียนไว้ได้ นำทะเบียนรถนะ สร้อยแก้วแหวนเงินทองนะฮะเป็นการค้ำประกันไว้ก็ได้เมื่อครบกำหนดระยะเวลาแล้ว
ค่ะ
ถ้ามีกำหนดระยะเวลาอยู่ผู้ให้กู้ต้องคืนเขานะครับถ้าไม่คืนเนี่ยผู้กู้เนี่ยสามารถเรียกร้องได้เมื่อได้ชำระหนี้ครบถ้วนแล้ว
ค่ะ
ถ้าหากว่ายังยึดถือของเขาว่าอีกอาจจะเป็นข้อหายักยอกทรัพย์ได้ต่อไปถ้าเขาเรียกให้ส่งมอบคืนแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีความผิดทางอาญาได้ด้วยเพราะเจ้าของเรียกคืนแล้วได้ชำระครบถ้วนแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดหน่วงไว้หรือว่า
ค่ะ แบบ ค่ะ
ยึดถือไว้นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเรียกคืนได้ต้องดูเหตุผลว่าที่เขาไม่คืนเพราะอะไรไปคุยกันก่อนที่ไม่คืนเพราะอะไรแล้วหลักฐานที่เขาหลักฐานที่ทำเขามีไว้ให้ทั้งสองฝ่ายไหม
ค่ะ เพราะอะไร อืม อืมนั่นน่ะสิคะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหลักฐานอยู่ที่ฝ่ายเขา
กลัวว่าเจ้าหนี้จะถือไว้ฝ่ายเดียวอะสิคะอาจารย์
ใช่ถ้าถือไว้ฝ่ายเดียวแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเนี่ยได้ส่งมอบมีพยานหลักฐานเห็นไหมใครเห็นไหมวันนั้นที่ไปกู้ยืม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำแก้วแหวนเงินทองไปไป เอ่อไปค้ำประกันไว้ มีใครรู้เห็นไหมเราก็พาไปเป็นพยานได้หน่อยเพราะว่าเอกสารอาจจะอยู่ที่ เจ้าหนี้ฝ่ายเดียวหรือผู้ให้กู้
ค่ะ
ค่ะ
ฝ่ายเดียวนะครับ
อืมค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเอกสารอยู่กับผู้ให้กู้ฝ่ายเดียวนี้ถือว่าเราก็เสียเปรียบในระดับหนึ่งไหมคะ
อืม
ครับ
อาจารย์
เสียเปรียบระดับหนึ่งแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องจริงเราไม่ได้วันลงบันทึกเท็จหรืออะไรต่างๆไว้แจ้งไว้เป็นเท็จอะไรต่างๆนะครับเราก็หาพยานบุคคลไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ถ้ามีหลักฐานการซื้อขายของเราเนี่ย สมมติว่าสร้อยเราซื้อร้านที่มีมาตรฐานนี่เขาจะมีใบซื้อขายอะไรต่างๆให้เรานะครับ
ค่ะ
อ่าเราก็อ้างอิงได้ด้วย
อืมค่ะ
วันนี้เรามีการ
ค่ะ
ซื้อไว้เนี่ยตามหลักฐานนี้แล้วเอาไปจำนำไว้ หรือว่าเอาไปค้ำประกันการกู้ยืมไว้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม นะคะ นี่เป็นขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำนะคะ
ก็ ครับ
มาที่คำถามของคุณ คุณสรวุฒิค่ะอาจารย์นะ เขาบอกว่า เออคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ยกบ้านไม้ทรงไทยที่ต่างจังหวัดให้ แล้วตอนนี้มีการรื้อถอนกันแล้วด้วยนะคะอาจารย์ แล้วก็รอการขนย้าย
ครับ
ก็เลยถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราขนย้ายไม้เนี่ยค่ะ เรือนไทยที่เรารื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่รถบรรทุกจะเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย จะต้องมีการขออนุญาตหรือเปล่า แล้วก็จะต้องไปขออนุญาตหน่วยงานไหนคะ
ต้องขออนุญาตแน่นอนฮะเบื้องต้นก็ท้องท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยอย่างน้อยกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ ต้องรับทราบต้องออกการรื้อถอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องขออนุญาตท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ ท้องถิ่น
อันดับแรก
อันดับแรกนะฮะ
อ่าหลังจากนั้นก็ก็ก็อ่าหลังจากนั้นก็จะตีตาของไม้อะไรต่างๆนะครับมีตีตาของอำเภอ
ค่ะ
ไปขออนุญาตอะไรต่างๆนะทางท้องถิ่นก็จะแนะนำเลยนะครับว่าไป
ค่ะ
นะครับได้เลย
ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับต้องเคลื่อนย้ายต้องขออนุญาตนะฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าไปที่อำเภอก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้ติดต่อได้ครับ
อ่า นะคะ อันนี้ขั้นตอนแรกคุณสราวุธไปติดต่อ
อืมค่ะ
อ่าก็ก็จะมี
ที่อำเภอขออนุญาตเลย ค่ะ
ก็จะมีป่าไม้อำเภอมีอะไรต่างๆเลยนะฮะฝ่ายเคลื่อนย้ายฝ่ายอะไรต่างๆเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ดำเนินการในจุดนี้กันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์ได้พักสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาที่คำถามของคุณมนตรานะคะแต่ว่าก่อนพักดูเรื่องของอุบัติเหตุค่ะคุณอาทิตย์แจ้งว่าถนนสายสามสี่ห้าไปบางคูวัดเชิงทางลงสะพานลักคอนรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หนึ่งคันคนขับนอนแน่นิ่งอยู่บนถนน แล้วก็ใกล้กันนี่มีรถบรรทุกจอดอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคู่คู่กรณีหรือเปล่านะตอนนี้ทีมงานแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
คุณอนันต์บอกว่ารถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดต้องการความช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนี่เอง หน้าอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริค่ะ เป็นรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีแดง ทะเบียนกไก่รเรือ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นนทบุรี ท่านใดอยู่ละแวกแถวๆแยกเกษตรงามวงวานวิภาวดี พอจะแวะไปได้รบกวนด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็กรณีอุบัติเหตุนะตรงข้ามกับซอยอ่อนนุชแปดสิบสี่นะคะเป็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสีบรอนซ์ค่ะสอเสือสอเสือหนึ่งเจ็ดสี่เก้ากรุงเทพชนคนข้ามถนนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะผู้บาดเจ็บก็คือนางน้อยส่งเสริมอายุเจ็ดสิบแปดปีนะนี่นำส่งไปที่โรงพยาบาลสิรินธรนะเป็นพื้นที่ของสน.ประเวศนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะสัญญาณของอาจารย์อัศวินกันต่อเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะต่อกันที่คำถามของคุณมนตรานะคะอาจารย์คุณมนตราฝากถามมาบอกว่าคุณแม่ ท่านแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกับพ่อเลี้ยงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีลูกด้วยกันนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีลูกติดอยู่แล้วนะซึ่งคุณแม่กับคุณมนตราก็ได้ไปอยู่ในกับครอบครัวของพ่อเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ดูแลกันมาโดยตลอดนะคะยามเจ็บป่วยคือเสมือนกับเป็นพ่อแท้ๆเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือลูกของพ่อเลี้ยงเองแยกบ้านไปอยู่ต่างหากไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาสนใจนะคะทีนี้ต่อมาก็พ่อเลี้ยงก็เสียชีวิตลงแล้วก็คุณแม่ของคุณมนตราก็เสียชีวิตลงด้วยอยากสอบถามในเรื่องของทรัพย์มรดกนะคะเพราะว่าคุณแม่เองก็จดทะเบียน กับทาง
เป็นเป็น ทรัพย์สินที่แบ่งจากคุณแม่ไปแล้ว อ่าหรือว่าเป็น
ครับคือ
ในในส่วนอีกครึ่งหนึ่งอะคะอาจารย์
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นของสามีภรรยาแต่อีกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยสามีภรรยามาหารกับทายาทได้ด้วย
อื
ค่ะ
มค่ะ
มีมีตังค์สิบบาทก็แบ่งไปก่อนห้าบาทหรือห้าบาทนี่มาแบ่งทายาทแต่สามีหรือภรรยาเข้ามาหารตรงนี้ได้อีกหนึ่งส่วน
อืม อื
ค่ะ
ม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นลูกของพ่อเลี้ยงก็มีสิทธิ์คุณมนตราเองก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน
ครับคือบุตรนี่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะบุตรเพราะว่า
อ่ามีสิทธิ์นะคะ
อ่ามีสิทธิ์เพราะเพราะคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นทรัพย์มรดกของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ยังไงยังไงก็ต้องได้ ครับแต่ทายาทก็ถือว่ามีทายาทกี่คนก็ได้
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
นะครับ
นี่
ค่ะ
ตามลำดับชั้นไป
ก็เป็นนะตามลำดับชั้นนะคะแล้วก็เรื่องของการแบ่งทรัพย์มรดกกันนะคะ
ครับ
มาดูเรื่องของการฟ้องหย่าภรรยาคุณสมบัติฝากถามค่ะ เขาถามว่าเอ๊ะมีการวางเงินมัดจำศาลในคดีฟ้องหย่าภรรยาอยู่ตอนนี้แล้วก็เรื่องยังอยู่ในชั้นศาลเนี่ยนะคะ เออถามว่าถ้าเกิดคดีสิ้นสุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณสมบัติเป็นฝ่ายชนะก็เลยถามว่าเอ๊ะเงินมัดจำนี้เนี่ยจะได้คืนหรือเปล่าคะอาจารย์
อาจจะเป็นค่าธรรมเนียมนะฮะ
ค่ะเขาบอกมีการวางมัดจำศาลว่าอย่างนั้นในคดีฟ้องหย่าภรรยาเป็นค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะ
ที่วางต่อศาล อาจจะเป็นค่าธรรมเนียมนะ มัน น่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนะไม่มีมัดจำด้วยเลย นี่ถ้าเป็นเงินประกันก็ประกันไปนะครับอาจจะเป็นค่าธรรมเนียมเวลาเรียกเรียกค่าสินสมรสหรือว่า
ค่ะ
แบ่งแยกสินสมรสอะไรต่างๆนะครับมีทุนทรัพย์อยู่นะครับแต่ถามได้ไหมว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนี้จะได้คืนหรือไม่นะครับก็ฝ่ายที่แพ้คดีต้องชดใช้ให้
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
อืมค่ะ
ฝ่ายที่แพ้คดีต้องชดใช้ให้แก่ที่ฝ่ายชนะคดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงค่าทนายความค่าธรรมเนียมต่างๆในชั้นศาลอะไรเนี่ยครับ พร้อมคำพิพากษาที่ศาลมีการพิพากษาอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะ
เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมก็คือเป็นเงินเสียเปล่าใช่ไหมคะอาจารย์ที่ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะได้คืน
คือไม่ได้เสียเปล่านะฮะได้จากฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
เว้นแต่
ค่ะ
อืม
เว้นแต่ศาลจะสั่งว่าค่าธรรมเนียมให้เป็นพับทั้งสองฝ่ายแตกต่างเลยนะ
ค่ะ
เมื่อค่าธรรมเนียมเมื่อค่าธรรมเนียมให้เป็นพับเนี่ย
อืม
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ไม่ได้ไอ้ค่าธรรมเนียมนั้นก็ข้าวหลวงไป
อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อ่าอ่า
นะคะเข้าใจแล้วนะคะ
ค่ะ นะคะ
ครับ
แล้วก็ไปที่คำถามสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณอนงนะคะ ฝากถามว่าคุณแม่ เอ่อ คุณแม่ของแฟนมีลูกสามคนนะคะ ตอนท่านป่วยนะคะ ก็สั่งเสียไว้ว่าที่ดินของแม่เนี่ยให้ลูกสามคนนี้แบ่งให้ได้รับเท่าๆกัน ต่อมานะ
ครับ
คุณแม่ก็เสียชีวิตลงนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าน้องสาวของแฟน น้องสาวคนเล็กเนี่ย ก็แอบไปโอนเป็นชื่อของตัวเองหมดเลยค่ะ ที่ดินทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นชื่อของเขาคนเดียวเลยนะ
ครับ
ซึ่งแฟนของคุณอนงกับพี่คนโตก็อยู่อีกที่หนึ่งเพิ่งจะมาทราบเรื่องราว แบบนี้เนี่ยจะดำเนินการยังไงต่อดีคะ เรามีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องในส่วนแบ่งที่ดินหรือไม่คะอาจารย์คะ
ครับที่ดินแม่ยายก็ เขาตกถึงแม้ว่าไม่ไม่ทำอะไรไว้นี่อาจจะทำที่เขาบอกตกลงแบ่งกันได้สามคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะถ้าทำถ้าทำพินัยกรรมมันก็เป็นไปตามพินัยกรรมแต่ไม่แต่ถ้าหากว่าไม่ทำพินัยกรรมไว้มันก็ได้แก่ตกทอดแก่ทายาทคนละส่วนเท่ากันอยู่แล้วที่ดินของแม่ยายนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าได้คนละส่วนเท่ากันคนหนึ่งคนใดจะยักย้ายถ่ายเทหรือยักยอกทรัพย์มรดกนี้ไม่ได้นะมีทั้งความผิดทางแพ่งและทางอาญาอาจจะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกไปด้วยก็ได้
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไปยักยอกทรัพย์มรดก นะครับ
อื
เพราะฉะนั้นถามว่าเอาคืนได้หรือไม่ตรงนี้นะอ่าสามารถเรียกคืนได้นะครับเรียกคืนได้ว่าอยู่ในระหว่างจัดการมรดกเขาไม่ได้จัดการให้กับอ่า
ม ค่ะ
ไม่จัดการให้กับทายาทเลยนะครับ
ค่ะ แล้ววิธีการเรียกคืนล่ะคะอาจารย์ต้องดำเนินการยังไงขั้นตอนหนึ่งสองสามค่ะ
ขั้นตอนหนึ่งสองสามก็คือก็แจ้งให้ทราบว่าเนี่ยเพิ่งทราบเราไปตรวจสอบที่ที่ดินเราเพิ่งทราบว่าเนี่ยมีการ เอ่อยักย้ายถ่ายเทหรือยักยอกทรัพย์มรดกไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งยังผู้จำหน่ายจ่ายโอนไปบอกว่า ถ้าอย่างนี้เขาจำหน่ายจ่ายโอนแม้บุคคลภายนอกแล้วไม่น่าจะได้เลยก็ ก็น่าจะเรียกเอาเงินคืนมาบางส่วน
ค่ะ
หรือเอาจากที่ผู้จำหน่ายจ่ายโอนใน คือทายาทคนที่เอาที่ดินเนี่ยไปขายบุคคลภายนอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะลองดูถ้าบุคคลภายนอกซื้อโดยไม่สุจริตแรงต่างแล้วก็เพิกถอนไป
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ดำเนินคดีอาญากับ ทายาท ที่ยักยอกทรัพย์มรดกก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ในทาง ส่วนใหญ่ก็เจรจาดีกว่าพี่น้องนะ
เออใช่เป็นพี่
อ่ะ
ตามตามหลังกันมา
น้องนะ
พูดคุยกัน
น้องคนเล็ก
พี่น้องท้องเดียวกัน
ก็น่าจะดีกว่า
อืม
มาอะไรหรือต่างท้องมานะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ครับคุยกันก่อน
ค่ะ
ครับว่ายังมีเหลืออีกไหมที่ไปขายอยู่ เหลือเท่าไหร่ส่วนของส่วนของที่ได้ขายในราคาพอสมควรไหมส่วนของคนอื่นก็เอาตังค์มาให้เขาเสีย นะครับมันเรื่องก็จบ
ค่ะ นะ
นะฮะ
อาจจะไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องอะไรกันเออเบื้องต้นค่ะ
เรื่องก็จบ อ่า เพราะเดี๋ยวนี้ที่ พี่น้อง ฟ้องกันลูกฟ้องแม่ ก็มี
ค่ะ
อืม
อันนี้นะมีมีมีเยอะมากตอนนี้ที่ศาลนี่นะครับ
ปัจจุบันนะคะอืม
ครับในในเรื่องมรดกนี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเช่นนี้มีเยอะศาลไกล่เกลี่ยอยู่ก็หลายเรื่องตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ก็คำถามหมดแล้วค่ะอาจารย์คะช่วงท้ายนี้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ก็ก็เช่นเดิมนะครับแต่ช่วงนี้ก็การเดินทางต้องวางแผนนิดนึงนะครับ ต้องสอบถามนิดนึงการเดินทางการเดินทางตอนนี้ถนนสายร้อนมีเยอะตอนนี้ผมก็ติดอยู่ประมาณสองชั่วโมงการเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
โอ้แถวไหนคะเนี่ยอาจารย์
ไม่ต้องบอกเส้นไหนเส้นบริเวณบริเวณใกล้เคียงนะฮะ
เหมือนกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะแถวแถวรัตนทิเบศรเหรอฮะ
เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนอาจารย์ที่เบนไม่ติดนะฮะตรงนี้ผมไม่ไม่ติดวันนี้แต่
ไม่ติดอ๋อ อยู่
ค่ะ
ติดอยู่อยู่
แถวแถวพื้นที่รอบในนะคะอาจารย์คะค่ะ
อยู่ รอบในรอบในแล้วกว่าจะออกจากรอบในได้เกือบสอง
อ๋อ
อืม
ชั่วโมง
อืม
ค่ะ
นะฮะที่เมื่อกี้ที่สะพานพระเอ่อพระ
ค่ะ ได้
พระปิ่นเกล้าอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะออกมาจากจะออกจากสะพานพระปิ่นเกล้าได้ครับพอสมควร
ค่ะ
อ่า
นะคะวันนี้
พอดีสำนักงานผมก็อยู่แถวนั้นอยู่
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะวัน
<laughs>
ครับ
นี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
่ะ